ดวลกันยาว 5 เซต สาวไทยพ่ายโครเอเชียศึกวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก U-21 ปี การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกรุ่นอายุต่ำกว่า 21 ปีรอบจัดอันดับ 11-12 ที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซียเมื่อวันอาทิตย์ที่ 17 สิงหาคม 2568 ทัพนักตบลูกยางสาวไทยที่ต้องยุติเส้นทางตกรอบ 16 ทีมสุดท้ายแต่ต้องลงมาเล่นในรอบจัดอันดับพบกับโครเอเชียที่ก็อกหักมาเช่นกัน โดยเกมนี้ทีมสาวไทยเป็นฝ่ายออกนำก่อน 25-20 ขึ้นนำ 1-0 เซตจากนั้นสาวโครแอตไม่ยอมพลิกเกมแซง 2-1 ด้วยการเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-21 ทั้ง 2 เซต อย่างไรก็ตามเซต 4 สาวไทยแก้เกมกลับมาเอาชนะไปได้ 25-16 ทำให้สถานการณ์กลับมาเสมอกัน 2-2 เซตต้องไปตัดสินกันในเซตที่ 5 เซตตัดสินรูปเกมสุดสูสีต่างฝ่ายต่างทำแต้มใส่กันก่อนที่สุดท้ายจะเป็นโครเอเชียที่ทำได้แน่นอนกว่าเอาชนะไปได้ 15-12 คว้าชัยไป 3-2 เซตคว้าอันดับ 11 ของรายการขณะที่สาวไทยจบทัวร์นาเมนต์ด้วยอันดับ 12 ถือว่าดีกว่าเมื่อปี 2023 ที่จบอันดับ 15 ของรายการ